ถ้าอยากเป็นคนงามอย่าวู่วามโกรธง่าย ถ้าอยากเป็นคนสบายอย่าเบื่อหน่ายความเพียร ถ้าอยากเป็นคนมีเกียรติอย่าเหยียดหยามผู้อื่น ถ้าอยากเป็นคนทันสมัยอย่าทำลายวัฒนธรรม ถ้าอยากเป็นคนดัง อย่าหวังความสงบเข้าใจบ้างในข้อกล่อง
ครับ ถ้าอยากสวยอยากงามก็ต้องรู้จักใจเย็น
ถ้าเป็นคนโกรธง่ายเนี่ยมันสิงามมันสิหล่อบ่
บ่ล่ะครับ
มันสิคือหยังล่ะแฮม ถ้าโกรธง่ายเครียดง่าย แม่นหยังล่ะสิเข้ามาแทนที่ แม่นยักษ์หัวโนกับยักษ์ขินีนี่แม่นบ่
ครับผม
เคยเห็นบ่ล่ะยักษ์ขินีกับยักษ์หัวโน
บ่เคยครับผม
บ่เคยเคยเห็นคนเขาทะเลาะกันบ่
เคยครับผม
นั่นแหละลักษณะของยักษ์ขินีกับยักษ์หัวโน ถ้าผู้ชายเคิ้นว่ายักษ์หยังล่ะอาม หา ถ้าผู้ชายเอิ้นว่ายักษ์หยังล่ะอาม ว่าในแฮมเอิ้นมันยักษ์หยัง
ยักษ์หัวโนบ่ครับ
ยักษ์หัวโน ถ้าเกิดแม่ยิงศูนย์เอิ้นว่ายักษ์หยัง เอิ้นมันยักษ์หยังลูก
ยักษ์คินีครับ
ยักษ์ขินี ผู้ชายศูนย์กับแม่ยิงศูนย์นี่คือกันบ่
คือกันล่ะครับ
คือกัน เสี่ยวผู้ใดศูนย์ก่อนลงมาดูลูก
ผู้หญิงก็ได้ครับ
เอาแม่ยิงก่อนบ่ <laughs> เอาแม่ยิงก่อนเนาะท้าวเนาะ
ครับผม
ครับผม
อาจจะเป็นนิทานกล่อมก็ได้ ดีบ่
ดีครับ
ดีครับผม
ตามหลักการบอกว่าธรรมะคลายทุกข์บ่ต้องไปซีเรียสหยังกับชีวิต ทำใจให้สำบายสำบาย แม้จิตรู้สึกลำบากพอเขาถึงฟังรายการธรรมะก็ขอให้ปล่อยวาง ปล่อยวางเพื่อหยังดอก เพื่อทำใจให้ปกติรับธรรมะเฮาก็จะได้มีพลัง กายพลังจิตที่ดีอย่าไปซีเรียสกับชีวิตหลายอย่าไปยึดมั่นถือมั่นหลาย ปล่อยวางปล่อยวางแน่แม่นบ่ล่ะแฮม
ครับผม
ถ้าผู้ใดปล่อยวางได้สิมีความสุขบ่ลูก
มีครับผม
มีความสุข
ถ้าปล่อยบ่ได้เด้
จ้ะ
ทุกข์ครับผม
มีแต่ความสุข
ทุกข์เท่านั้นแหละ หลักทางพุทธศาสนาพุทธเจ้าเพิ่นสอนให้ยึดมั่นถือมั่นเลยยึดสอนให้ปล่อยวาง
ปล่อยวางครับผม
ปล่อยวางปล่อยวางบ้างอย่าไปซีเรียสหลายเนาะท้าวเนาะ
ครับ
นิทานกอมว่าตามนิทานกอม
นิทานก็
เรื่อง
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 ยักษ์ขินี
ยักขินี
ยักษ์คินี
กับยักษ์หัวโน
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 รบกัน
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 โบ เรื่องยักษ์ขินีกับยักษ์หัวโนรบกัน วางไดคิดว่าผู้ใดจะชนะแฮม สิสู้ผู้ชายได้หรือสิสู้ผู้หญิงบ่ได้
สู้ผู้ชายบ่ได้
<laughs> แม่นบ่แฮม
ครับผม
โดยปกติก็เป็นจังซั่นเนาะเฒ่าเนาะ แต่ว่าถ้าเรื่องด่าเนี่ยแม่หญิงบ่แพ้ชายเด้อเป็นจั่งซั้นบ่ลูก
ครับผม
ถ้ากำลังเนี่ยอาจจะสู้ผู้ชายบ่ได้เป็นจั่งซั้นบ่เขาก็
ครับเป็นสำคัญ
ขึ้นหัวข้อไปเลย ยักษ์ชินีกับยักษ์หัวโนรบกัน เป็นนิทานกล่อม มีอยู่ว่าณที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งสองสามีภรรยา อยู่ใกล้ๆกับริมสระน้ำรบกันอยู่เรื่อย ทะเลาะกันอยู่เรื่อย อยู่มาเมื่อหนึ่ง เกิดทะเลาะกันอย่างรุนแรงเลย คำเว้าเนี่ยสำคัญบ่เนี่ยเขากล้อง
สำคัญ
คำเว้าของผู้ใดสำคัญคำเว้าของผู้ใด
ทุกคน
ทุกบ่ว่ายักษ์ที่นี่ยักษ์หัวโนเนาะ
ครับ
เล่าสวนแด้สวนแด้เว้าเหยียดหยามเล่า แม่บ้าน เราก็สวนขึ้นทันทีเลย เขียดให้ผัวหลายอาว่าตามโลกเน่ง เมื่อยักษินี
เมื่อยักขินี
หรือภรรยา
หรือภรรยา
สูนหลาย
สูญหลาย
จึงด่าสามี
จึงด่าสามี
ด้วยคำรุนแรงว่า
ด้วยคำรุนแรงว่า
บักซาดหมา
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 โบ ผัวถ้าด่าแบบนี้คิดว่าเราสิสวนบ่
สูญแล้วครับผม
เป็นค่อยสวนแล้วลูก
ด่าเรา
<laughs> ด่าเราบ่ โอ้จำฮอดชาติผัวบ่ได้ว่าชาติไทยชาติลาวชาติฝรั่งเศสชาติ อเมริกาอังกฤษเป็นตาหน่ายบ่เนี่ยแฮม
เป็นตาหน่ายครับผม
เป็นตาหน่ายข้อหาหยัง จำชาติผัวบ่ได้ แมงสันบ่เข้ากล้อง
จังซั่น
หนักบ่งานเนี่ย จำชาติผัวก็บ่ได้เพราะเราได้ยินคำเท่านี้แล้วเรา ฉุนยังรุนแรงเลย เราสวนบ่เนี่ย แฮมอามสวนบ่
สวนครับผม
สวนด้วยหยังล่ะลูก สวนด้วยหยัง เฮ้อ ฟังได้เขากล่องแฮมถ้าผู้ชายสวนนี่สวนด้วยหยัง สิสวนด้วยคำเว้าหรือสิสวนด้วยสันแข้ง
สันแข้ง
สันแข้งแม่นบ่ล่ะแฮม
ครับผม
<laughs> แต่ก็ยังเน้นหน่อยว่าเลย ศูนย์ละเตะเมียลงสระน้ำเลยป้า ถ้าเตะลงแม่น้ำโขงอันตรายบ่เนี่ยลูก
อันตราย
อันตราย
อันตรายบ่เนี่ยแฮม
อันตรายครับผม
เรียกว่าอันตราย
เลิกบ่ครับ
มันเลิกบ่ เอาก็อาจจะโชคดีก็ได้ อาจจะได้เจอพญานาคก็ได้ แม่นบ่ลูก
ครับผม
จะได้เจอพญานาคบ่
บ่รู้ครับ
ฮะเดี๋ยวสิได้ไปเจอยมบาลแทน <laughs> บ่แน่ใจแล้วลูกเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเดชะบนทะเลาะกันบ่ได้อยู่ริมแม่น้ำโขงแต่ริม สระน้ำแห่งหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านเท่านั้นแหละถึก ผัวเตะเท่านั้นแหละเราบ่ได้ตั้งหลักบ่คือว่าสิเตะเราตกน้ำเลยเป็นตาสงสารเราบ่ได้เข้ากล้องแฮม
สงสาร
แต่ว่าเราสิยอมบ่
บ่ล่ะ
ฮะแฮมยอมบ่
บ่ยอมแล้วครับ
บ่ยอมไหนที่ผัวเตะลงสระแล้ว <laughs> หายกนิ้วขึ้นหายกพวกตัวยกขึ้นดอก ยกขึ้นสองนิ้วเนี่ยยกยกยกเขาเมียแฮมยกยก นั่นนั่นนะ ยกขึ้นสองนิ้วเสร็จแล้วแล้วก็ค่อยๆจมไปค่อยๆจมลง อ้าวว่าตาม ทันใดนั้นเอง
ทันใดนั้นเอง
สามี
สามี
เพิ่งนึกได้
เพิ่งนึกได้
ว่าภรรยาของตนเอง
ว่าภรรยาของตนเอง
คงฝากลูก
คงฝากลูก
ให้ดูแล
ให้ดูแล
เพราะมีอยู่สองคน
เพราะมีอยู่สองคน
ชายและหญิง
ชายและหญิง
โอ้ เมื่อเห็นว่าเมียยกนิ้วขึ้นมาเนี่ยคงสิ ฝากลูกให้เฮาดูแลเบิ่งซะเด้อเจ้าคิดไปคิดมาห้วยเสียมาลอยให้เฮารับผิดชอบผู้เดียวได้จังใด แม่นบ่ แฮมแม่นบ่อาม
แม่นครับผม
บัดนี้เราสิใจอ่อนบ่เนี่ยเขากล้อง
ครับใจอ่อนลง
ผู้ใดใจอ่อน
ครับอยากอ่อนลง
ฮะ ยักหัวโนใจอ่อนละห้วยสิไม่เฮาดูแลลูก ผู้เดียวได้จังไดก็โดดตามลงไปเลยไปซอยผู้ใดได้ห้ามอาบ
ก็ซอยเมียเลาบ่ครับ
ซอยเมียเราซอยท่านบ่เนี่ยลูก
ก็บ่ทันครับ
บ่ท่าน ตายก่อนบ่
ครับผม
ท่านบ่ล่ะเขากอก ท่านแล้วบ่ท่าน
ทันอยู่
ท่านอยู่บ่ ถ้าว่า อาบมาบ่ท่านเนาะ
ครับผม
โยมพยาบาลมาออกไปเป็นหมู่ก่อนบ่
ครับผม
<laughs> มาตามผลปรากฏว่า
ผลปรากฏว่า
ได้ช่วยทัน
ได้ช่วยทัน
ถือว่าโชคดีมาแล้วดอก
ก็โชคดี
ซอยท่านซอยทัน โบ ซอยท่านฟื้น ปฐมพยาบาล ฟื้น พอฟื้นกินน้ำกินท่าพอเราแข็งแรงเท่านั้นล่ะเราสิคาใจบ่
ครับ
คาใจเรื่องหยัง
เรื่องที่ ผัวเราถีบเราลงน้ำบ่ครับ
ว่าจั่งซั่นบ่
ครับผม
<laughs> แม่นบ่เขาของคาใจบ่
คาใจเลย
แต่ว่า อัน ผัวถามก่อน ว่าตามก่อนเจ้าจะจมน้ำ
ก่อนเจ้าจะจมน้ำ
เจ้ายกขึ้นสองนิ้ว
เจ้ายกขึ้นสองนิ้ว
หมายความว่า
หมายความว่า
ฝากลูกน้อยสองคน
ฝากลูกน้อยสองคน
ให้พี่ดูแลแม่นบ่
ให้พี่ดูแลแม่นบ่
ฝ่ายภรรยา
ฝ่ายภรรยา
ยังโกรธอยู่
ยังโกรธอยู่
ที่ถูกเตะลงน้ำ
ที่ถูกเตะลงน้ำ
ก็เลยพูดว่า
ก็เลยพูดว่า
ผู้ใดว่า
ผู้ใดว่า
นิ้วหนึ่ง
นิ้วหนึ่ง
กูด่าพอมึง
กูด่าพ่อมึง
นิ้วหนึ่ง
นิ้วหนึ่ง
กูด่าแม่มึง
กูด่าแม่มึง
เป็นได้ล่ะลูกเน้นแต่เป็นแบบนี้ลบกันต่อบ่ได้ลบ
ครับลบกันต่อแล้วครับ
ลบกันต่อระวังยังคำยังหยัง ยักษ์หัวโน
กับยักษ์คินี
กับยักษ์คินี่จบนิทานกล่อมแล้ววางได้ลูกเน้น ถ้าเป็นแบบนี้ครอบครัวจะสงบสุขบ่
กะบ่แล้วครับผม
เป็นอะไร ขอกล้องเป็นจะสงบสุขบ่
บ่
แล้วเฮ็ดจังไหนจังค่อยจะสงบสุขเหรอฮะ อ้าวเบิ่งหน้ากล้องเราหันหน้าเฮาพวกตัวเรา เฮ็ดไหนก็สงบสุขเหรอแฮมอาม เขากล้องทานท่านเฮ็ดจังไดก็จะสงบสุข ทั้งครอบครัวทั้งชุมชน อันจากปัญหาเล็กๆเนี่ยล่ะมันมีปัญหาเยอะแยะเลยซุมื้อนี้แห่งหลาย แม่บ่ละลูก
ครับผม
แต่ถามว่าเฮ็ดจังได๋ก็จะสงบสุขใฝ่หาความสุขภายในครอบครัวเฮ็ดจังใดถ้าย่อมถามจังซี่แนวน้อยสิแก้ว่าจังไดเอาเข้ากล้อง
ว่าแต่คำที่ดีๆ
ฮะ
ว่าแต่คำที่ดี
ทำที่ดีๆเอาใส่ได้ใส่ได้เอาสองแฮมอามเฮ็ดจังไดก็จะสงบสุข <laughs> มาในโลก แก้บ่ได้ อธิบายบ่ได้บ่
ครับผม
เอาแฮม เฮ็ดจังไดจังก็จะสงบสุข ได้บ่ลูก เอาว่าตามถ้าอยากสงบสุข
ถ้าอยากสงบสุข
ทุกคนในครอบครัว
ทุกคนในครอบครัว
ต้อง ฝึกพลังจิต
ต้องฝึกพลังจิต
สอดคล้องกับพุทธภาษิตที่ว่า
สอดคล้องกับพุทธภาษิตที่ว่า
จิตตังพันตัง
จิตตังพันตัง
สุขาวหัง
สุขาวหัง
จิตที่ฝึกดีแล้ว
จิตที่ฝึกดีแล้ว
ย่อมนำสุขมาให้
ย่อมนำสุขมาให้
หรือ
หรือ
ธรรมจารี
ธรรมจารี
สุขังเสติ
สุขังเสติ
ผู้ประพฤติธรรม
ผู้ประพฤติธรรม
ย่อมอยู่เป็นสุ
ย่อมอยู่เป็นสุข
ข